กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวช่องSongSangBoyนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ EP ที่ 5 นะครับ ไปลุยต่อเลยครับ เรามีนัดกับ juventus ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ ไป matchday กันเลย squad วันนี้นะครับ มีกาเฟนแบกติดแดงนะ เราต้องขยับนิดนึงเจอ juventus นี่ไม่ได้เลยครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับกาเฟนแบกติดโทษแบนอยู่ต้องใช้เป็นทางด้านของอาดัมวอร์ตันนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเอสตูปินานี่ต้องใช้เป็นแลมตี้นะครับแลมตี้นี่โชว์ฟอร์มได้ดีกับนัดที่เจอลิเวอร์พูลมากครับโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับ ส่วนเอมโมโมนะครับเอมโมโมขยับขึ้นมาแทนทางด้านของโจโกเมสหน่อย แล้วก็กิฟไว้นะครับ ผมอยากให้กิฟไว้ลงนัดนี้แต่ว่าต้องแพ็ค deep lying playmaker อย่างวอร์ตันไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยลงสำรองแล้วกัน แต่กิฟไว้เนี่ยผลงานเนี่ยโดดเด่นมาตลอดนะครับ อย่างที่บอกกองกลางนะครับ ต้องชิงดีชิงเด่นกันนิดนึงครับเพราะฟิตพร้อมกันฟอร์มดีพร้อมกันนะครับ
It's the first game on the road to a Champions League final, and no question about it, both teams will want their hands on that coveted trophy.
ไปที่ สนามของทางด้าน The City Ground นะครับเป็น ของ Forest นั่นเองสนามของ Forest ใน เกมนะ นำทีมมาโดยทางด้านของ นี่ครับโจลินตันครับกัปตันทีมของเรา
Stay tuned.
เริ่มกันเลยครับ
And with that, the first half is underway.
เฟลิก มาร์คเคฮี โจลินตันขอมาดัมวอร์ตัน
Joelinton.
วอร์ตันให้แล้วเล่นเร็วครับ
Neto.
ให้มา
Making decent progress here.
แล้วลองปั่นลูกนี้ติด
Co-finals.
ยานิสวลาโฮ วิช
Juventus trying to get things moving.
ได้ลองลูกนี้
Well,
ต้องปัดครับ
goalkeeper ready for it. Really good stop.
เกฮีโอเคครับมาเกฮีไปแตะเอาแล้วโดนบัมลูกนี้โอ้ โห
Goes for a goal kick.
ดีว่าโดนบอลนะครับแหมเข้าจังหวะนี้อันตรายมากครับ เฟลิกออกมาที่เปโดเนโต ให้เหลื่อมๆแล้วหักคอมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห มันเบาไปหน่อยครับทางด้านของอเลฮันโดกานาโชครับ เปิดมุมเป็นกานาโชครับ หยอดเข้าไปตรงกลางบอลแม่นขึ้นลูกนี้โอ้โห แรงไปหน่อยครับโมงยากนิดนึง
Chance,
ต้องถอยหลังไป โมงฮะ
keep it down. We've picked out to have a look at here.
มาที่อ ดัมวอร์ตัน
What are we expecting to see from him today, Sid?
วอร์ตันม้วน อยู่มาโจลิน ตัน
Yeah, he scored a brace last time out, and that's why I picked him.
ออกมากานาโช ข้างในมี overlap ขึ้นมา
Movement, always
แล้วหลอกลูกนี้
space and thinking
หงายหงายแล้วลองยิงโอ้โห
energy about
ได้ลุ้นครับ
which I'm sure we're going to see again today.
โอ้โห กองหลังหลงไปแล้วครับแต่ว่ายังตามมาบล็อกไว้ได้ครับ ทำให้ทางด้านของ เจ้าโซลันกี้นี่ยิงยากนิดนึงครับ
On to Chiesa.
เหมือนจะหลงไปแล้วด้วยแต่ยังกลับตัวมาทันแล้วโอ้โห speed ของเคียซ่าทำไรเอ้ยโอ้โห
Pretty
เสียบแลมตี้อย่างนี้ให้เจ็บอีกคนเหรอ
precarious
แบ็คผมเจ็บอีกคนไม่ไหวแล้วนะครับเคียซ่าเสียบลูกนี้ยังไงเนี่ยครับ แดงครับต้องแดงครับยังไงก็ต้องแดงครับเคียซ่าครับ
Disappointed with himself.
แต่ต้องลุ้นแลมตี้ครับดูไม่มีบอลเลยครับเคียซ่า
Adjust and hope they can settle quickly.
เอาละครับโดนใบแดงเร็วแบบนี้ครับ แลมตี้ไม่เป็นอะไรครับโอเคเคียซ่าแดงคุบเอาแล้วจ่ายอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย จากจะได้เปรียบแล้วดูลองยิงยิงโอ้คานโอ้โหจากจะได้เปรียบ เกือบจะเสียเปรียบแล้วมา
Frustrating for the coach and the players.
มีสมาธิกับเกมครับมาต่อแล้วให้ทะลุช่องลูกนี้มายังไม่ผ่านนะโอ้โห หลังเขาเหนียวจริง
We're hearing now of developments in the Atletico match. Alex has news.
วุด โอ้ เคียซ่าโดนแดงเร็วครับแลมตี้
Thanks, Alex.
เรียกใบแดงแล้วไม่เจ็บครับสุดยอดครับ ด้านล่างโล่งครับเฟลิกซ์ให้มาเปโดเนโต้ ดวลกับบาร์เมอร์เนโต้กับบาร์เมอร์เนโต้ยังได้อยู่ตรงกลางวิ่งเข้ามาเฟลิกซ์ปั่นลูกนี้หนึ่งโอ้โห ผมกำลังจะพูดว่า1-0โอ้โหหลุดกรอบครับทุกคนเฟลิกซ์คล้องมาแล้วดูปั่นลูกนี้ครับ
Get them up the pitch.
โอ้โหมันไม่ไซส์เข้าประตูครับ
Just couldn't quite
โอ้โหจะนับหนึ่งไม่ได้ครับเอาครับ
You sense
มาได้ครับวาลาโฮวิชเจอบอตแมน
certainly no less than they deserve.
กานาโช มีด้านล่างโล่งๆให้มา และหนีเนโต้ โอ้โหโซนากี้เลี้ยงลายไม่อยู่แล้วครับ
Something happening.
ติดแบลลี่ โอ้โหไม่ผ่าน แล้วยันดิดพาเข้ามาวาลาโฮวิชโอ้โห
Incredible story here.
แหมมันขุกคิกขุกคิกอยู่ครับกานาโช ให้มาโซลันกี้
Progress continues.
แต่หนีไม่ได้ครับโอ้โหไม่พ้นครับ
Chance has gone.
หนากว่า
Koopmeiners.
เอ้ย
Opportunity.
แล้วโอ้โห 2-0 เลยครับ
Real settler
10 คนครับไม่อยากจะคิดว่าถ้า11 คนเท่ากันจะขนาดไหนแล้วเป็นคนเดิมครับวาลาโฮวิช โอ้โห การดิด แล้วมาอีกแล้ววาลาโฮวิชยิง
Ready for it coming is
ความนิ่งนี่สู้ทางด้านของยูเว่ไม่ได้เลยครับโอ้คิงมาเอาครับกิฟสันไว้ ไวส์ออกไปที่เนโต้มีพื้นที่ได้เล่นครับเนโต้ได้กระชากเนโต้เห็นวิ่งมาเปโดได้ซัดลูกนี้เซฟโอ้โหมันเบาไปครับกานาโชกระชาก หนีดูลัม กานาโชข้างในมีเปโดจับแล้วยิงเลยแล้วยังติดเซฟอยู่ติดบล็อกครับไม่ติดเซฟโอ้โห แบเมอร์ครับยังวิ่งมาบล็อกไว้ได้โอ้
Let's cross to Alex
ติดลัมตี้เอ้า
goal in the Barcelona
โอ้โหลัมตี้ก็ ลวนเหมือนกันนะวันนี้เอาจะอยู่ที่ตุลาม ลัมตี้ตัดได้สุดยอดครับ กานาโช กระชากโอ้โหกว่าจะให้ เรามาตุลามโอ้โหอย่างไวตุลาม
Great chance.
เซฟโอ้โห
I'm sure he thought he'd scored there. Great goalkeeping.
80ยังไม่ได้ประตูเลยครับกานาโชกานาชัยสปิน
It back at pace.
โอ้ย กานาโชให้
From
วิ่งมาบัมตรงนี้โอ้โห
It is, but not clear.
โอ้โห ไม่เข้าอีกครับโอ้ สุดยอดครับวันนี้
Vlahovic.
juventus ครับมากับดวงมากับฟอร์มที่ดีโอ้โหบวกกับอะไรหลายๆอย่างนี่ขนาดเขา10 คนนะครับผมสู้ไม่ได้เลยดีกว่าครับ
Options.
เฟลิกซ์ออกมาเนโต้
Neto.
ให้ มีอีกชั้นหนึ่ง
Really good pass. This has to
เอาแล้ว โอ้โห กานาโช
Really,
โอ้
really good guy, and time is running out for them.
ไม่ คมเองครับ วันนี้
What a chance. They have to take it.
ถวาย พานแล้วครับ เรากระชากมาเลยเปเลกินี่ เข้ามาตรงกลาง
And this could be
ยิงเอ้าโอ้โหดูครับยิงเลียดครับยันดิส
signing off in
3-0ฝังเลยครับ โอ้ฝังทางด้านของฟอเรสเลยครับ ต้องยอมรับครับว่าหลังเหนียวมากหลังแน่นมากครับโอ้โห 3-0ครับ nottingham forest เปิดบ้าน
time, and a really disappointing start for the fans here. They've seen
ให้ juventus เนี่ยมาขย่ำ
beaten in the opening game.
ขยี้ถึง
Yeah, it's not the start they'd have hoped for.
ในบ้าน เลยครับ
It's all about how they respond now. Lots of
ใครเป็นคนจัดโปรแกรมวะอยากรู้เจอแมนซิตี้ต่อเลยโอ้ยจะบ้าแมนซิตี้ที่3ครับของลีกแต่โอ้โหเมื่อกี้เจอยูเว่มายังไม่หายจากฝันร้ายเลยอะพูดตรงๆดูตารางคะแนนเนี่ยเราอยู่อันดับ1นะมี10แต้มส่วนแมนซิตี้มี8แต้มนะครับก็ถ้าซิตี้ชนะเรานัดนี้ก็ซิตี้ก็เป็นจ่าฝูงได้เลยครับต้องไปลุ้นคู่เอเวอร์ตันอีกทีหนึ่งเอเวอร์ตันก็มาดีนะฤดูกาลนี้ matchday เลยแล้วกันครับ matchday เลยนะครับเจอกับเปิดบ้านอีกแล้วครับเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของ
Well, what a game we have in store for you today.
manchester city ครับ
The hype has been building all week and the fans have poured into the stadium.
หลังจากที่ แพ้ บอลยุโรปมา 3 เม็ดเน้นๆแบบอิ่มๆ
The tension palpable.
จุกๆเลย
We'll have every kick of the ball for you live on EA TV.
<laughs> โดนรับ น้องจากยูเว่ ครับ ยูเว่จัดให้ครับ3 เม็ด
Hello, everyone. The heavens opened earlier and the rain shows no inclination to stop.
อิ่มๆ มา โดนยิง แบบ tic tac toe เลย
We're looking forward to the game anyway.
เปิดบ้านแมนซิตี้ต่อเลยครับไม่หวั่นครับ
I'm Derek Ray on the commentary.
เจ้าเฟลิกออกมา
And I'm sure that will be reiterated by both managers in the dressing room.
กานาโชหาช่องได้ปั่นลูกนี้โอ้ไปไหนไม่รู้
And then this chance here.
เอ้ย อะไรหมุน แล้วเอาแล้วมาไงอ่ะโอ้ยจะหลอกอีกทีโอ้โห
Opportunity still there. And a goal!
มันเอาจนได้
Well, it looks easy, but
มายังไงวะเนี่ยกานาโชมีแลบขึ้นมากานาโชพามาก่อนกานาโชไม่มีใครเข้ากานาโชได้ยิงครับโอ้โห ลากมาจังหวะนี้เรนโดกานาโชครับ1-1ครับตีเสมอทันควันเหมือนกันนะครับ
Well, here's the replay.
ไม่มีใครเข้าครับมัวไปเดือดสนใจเฟลิกกับ
Watch how he goes past his man so and it's just a
โซลัน กี้ครับแล้วนี่ครับ
and it's a great finish. He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
1-1 ครับ ฟอเรสกลับสู่เกมอย่างไว
It's a marvellous goal.
โรดี้ เบราโด
Dams.
ดรีม
Phil Foden now.
เออร์ลิงฮาแลนด์ด
It's a promising City move.
รีม เออร์ลิงฮาแลนด์โอ้ย อีกแล้วโอ้โหโฟเดนล้ำหน้าเปล่า อ๋อเขาจะใช้โฟเดนเพื่อจบสกอร์นะ เท่าที่ดูการเข้าทำของเขาแล้วนะครับ โควิลเอ้ย โควิล นะครับเขาจะเปิดไปให้ทางด้านโฟเดนเนี่ยเป็นคนจบสกอร์หรือ touch in แต่นี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ยิงเลย รำยิงเลยครับ ให้ต่อครับเฟลิกได้ โซลันกี้2-2-2บอก ในตัวให้มาเฟลิก เฟลิกหนีเข้ามา เอาเฟลิกคล่องเฟลิกยิง เฟลิกชนเสาโอ้โหมา2-2อาศัยความคล่องของนักเตะครับปีกแล้วก็กองกลางดูฉีกมาแล้ว หลุดเลยครับ แล้วก็ซัดลูกนี้เกือบหลุดเสาไปเหมือนกัน เฟลิกเนโต คืนมาที่จาเฟนแบกมีทำทางแตะมาเข้าขวาตรงนี้โอ้โห3-2ครับโดมินิกโซลันกี้ครับโอ้จ่ายยัดเข้ามาตรงกลางลูกนี้โซลันกี้ทำได้ครับดูท่าประจำ ขึ้นนำครับครั้งแรกครับโอ้โหหลังจากที่มันคุกคิกคุกคิกอยู่นานครับกดดันอยู่นานครับนี่กาเฟนแบกยัดมาเลยครับ จับด้วยซ้ายแล้วซัดขวาเลยครับ กิฟไว้ พามาครับกิฟไว้ ลงมายังสดอยู่ครับ มีเพื่อนวิ่งแล้วทำทางโซลันกี้ซ้ายซ้ายซ้าย 4-2 ครับโอ้โห กิฟไว้ลงมาแอสซิสต์ให้โซลันกี้แล้วฮะนี่ถีบธงไปทีโอ้โห ดูครับ มาดื้อๆครับไม่มีใครเข้าแล้วให้ลูกช่องนี้โอ้โห ซ้ายแบบตามน้ำคมๆครับลูกนี้ นี่ดูครับ ซ้ายแบบเน้นๆนะ มาอีกแล้วครับกิฟไว้ ออกข้างๆก่อนเนโต้ให้โซลันกี้ กิฟไว้ ไม่ถึงอะ โอ้โหหนีออกมากาดิโอ กระชากมาครับกาดิโอหยอดมาแล้วคนเดียวโล่งๆยิงไปไหนไม่รู้ครับโอ้ วันนี้ไม่นิ่งเหมือนกันครับซิตี้ครับโฟเดนต้นเกมนี่จากคมๆนี่ดูลูกนี้ไม่น่าจะพลาดครับกดอย่างนี้ โอ้โห โดดข้ามได้ด้วย มาต่อครับ มีวิ่งทำทางโซลันกี้5ประตูมาหรือเปล่าขอซัดเลยแล้วกัน มันตีนมากครับลูกนี้โอ้โห นี่ขอท่านี้แล้วกันท่าเดิมท่าประจำ โอ้โห เซตกันไปเซตกันมาความคมมันอยู่ที่คนนี้ครับ โดมินิกโซลันกี้ครับ ตรงเป็นตุง5-2ครับ แมนซิตี้ไปไม่ถูกแล้วครับ เอสตูปินานออกไวไปที่แฮร์รี่วิลสันเก็บได้ไหมโอ้ยยังโดนกาดิโอโขก โอ้โหกาดิโอยังเนียบเหมือนเดิมครับ โอเคครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับกับเวลาที่เหลืออยู่เตะก็น่าจะ cutscene ไปเลยครับหมดไปเลย จบเกมครับ 5-2 ครับ Nottingham Forest เปิดบ้านรับการเยือนของ Manchester City ครับ แล้วคนนี้ครับเอาฟุตบอลกลับบ้านไปเลยครับแฮตทริกฮีโร่ครับ โดมินิกโซลันกี้ตรงเป็นตุงเราเองนะครับ เป็นแมตช์ที่เดือดมากครับทั้ง 2 แมตช์ที่ผ่านมาสำหรับ EP นี้นะครับ โอ้โห นัดแรกเนี่ยเราโดนรับน้องโดย juventus นะครับ 3-0 ส่วนนัดที่ 2 เนี่ยเราเปิดบ้านต่อเลย รับการมาเยือนของแมนซิตี้ครับแล้วแต่ก็จะเอาชนะไปได้ 5-2 ครับ โอ้โห บอกเลยว่าโปรแกรมเนี่ยหนาแน่นและเดือดเลือดพล่านมากนะครับสำหรับ EP นี้ความมันอยู่ที่ EP นี้นะครับ ไปดูอัปเดตสถานการณ์ของทีมกันหน่อยครับ หลังจากที่เราเอาชนะ manchester city มาได้นะครับ ก็เราก็จะมี 13 แต้มครับ ตามมาโดยลิเวอร์พูลโอ้โหคู่ปรับตลอดกาล แล้วก็เอเวอร์ตันก็ยังเป็น 9 แต้มนะครับ เพราะเอเวอร์ตันน่าจะเสมอหรือแพ้เสมอนะครับที่มาติดก็เป็นนั่นแหละครับเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนะครับ ไปดูนัดต่อไปเราจะเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็บอลลีกเนี่ยจะเจอกับทางด้านของลีดนะครับสำหรับ EP หน้านะครับ ก็จะเป็น 2 แมตช์นี้นะครับ ส่วนสำหรับ EP นี้ EP ที่ 5 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ